รีวิวทริมเมอร์เครื่องเซาะร่องไม้เก็บขอบงานไม้พระเอกของงานไม้ตัวจริงนะครับ ทริมเมอร์ของเดลตันตัวนี้ครับผมรีวิวจากการใช้งานจริงเลยนะครับ ตัวนี้ผมใช้มาได้สักระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับ ก็เลยอยากจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับ เดลตันตัวนี้นะครับเขาจะมีกล่องพลาสติกแบบนี้มาให้นะครับ เป็นพลาสติกแข็งนะครับ ก็มีใบรับประกันมีอะไรเนี่ยครับ ผมก็เก็บไว้ไหนแล้วก็ไม่รู้จำไม่ได้แล้วนะครับ มีอุปกรณ์เสริมมาให้ตามนี้นะครับ เป็นอุปกรณ์ช่วยในการทำงานไม้ต่างๆนะครับ เป็น อุปกรณ์ที่ใช้ประกอบกับทริมเมอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เสริมอีกตัวหนึ่งนะครับ ใส่ไว้ควบคุมตัว งานไม้เรานะครับ เวลาเราเข้างานไม้นะครับ มันก็จะ คุมไม่ให้มันเป๋ไปเป๋มานะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็วิธีการใช้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปศึกษากันดูนะครับ ว่าตัวไหนใช้งานยังไงนะครับ นี่ผมก็รีวิวคร่าวๆให้ดูนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคุมระยะที่ขันน็อตนะครับให้2ตัว เขาจะมีดอกแถมมาให้ด้วยนะครับ ก็แนะนำเพื่อนๆว่าซื้อที่มันแถมดอกมาให้เลยก็ดีนะครับ เพราะว่าราคาก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่นะครับ body นะครับเป็นสีเหลืองสวยงามมีสวิตช์ปิดเปิดตรงนี้นะครับ แล้วก็สายไฟนะครับ มีตัว หนีบกราวอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองใส่ดอกกันดูนะครับ ใส่ดอกลงไปนะครับ ก็มันจะมีตัวหนึ่ง ใช้จับ ตัวน็อตไว้นะครับ อีกตัวหนึ่งใช้ขันนะครับ ก็ ขันให้แน่นนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ จับดอกได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ใส่ตัวเสื้อมันลงไปนะครับ แบบนี้นะครับ พอใส่เสื้อลงไปแล้วก็ขันให้แน่นนะครับ จริงๆมันมีตัวบิดมานะครับ แต่ว่าผมถอดตัวบิดออกเพราะมันไม่ทันใจนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ มีแปรงถ่านมา2ตัวนะครับ ซ้ายแล้วก็ขวานะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันดูนะครับเพื่อนๆ ผมจะลองใส่ดอกตัว R นะครับ แล้วก็เก็บงานง่ายๆนะครับ ตรงเนี้ยจริงๆแล้วมันเป็นงานง่ายนะครับ แต่ว่าพอไม่มีทริมเมอร์แล้วมันจะเป็นงานยากขึ้นมาทันทีนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้กระดาษทรายขัดมันจะระยะมันจะไม่ได้เท่ากันนะครับ ก็พอมีทริมเมอร์ปุ๊บมันจะเก็บงานง่ายแป๊บเดียวก็เสร็จนะครับ เห็นไหมฮะ ก็มันจะมีตัวคุมระยะอยู่นะครับ มันจะทำให้เราเก็บงานได้ง่ายขึ้นนะครับ เก็บงานเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นโค้งๆ แล้วก็เอากระดาษทรายเก็บอีกนิดนึงก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ก็เป็นผลงานบางส่วนที่ผมใช้ทริมเมอร์ตัวนี้ทำนะครับ ใครที่สนใจนะครับอยากได้ทริมเมอร์ตัวนี้ไว้ไปทำงานไม้ของท่านนะครับ กดสั่งที่ลิงก์ข้างล่างได้เลยนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ